อ้อมกอดเขมราฐครับ แล้วพี่น้องเอ๋ยขอแนะนำของดีอยู่เมืองกาฬสินธุ์กำบนดินดำน้ำกระสุม เขียวชะอุ่มมวนป่าไม้อยู่แค้นไกลตะฟังเป่า โลกภูเขาสูงข้าวหน้าวมีหลายหน่วยอยู่เลี้ยงกัน พอตะวันสีลงหลับทิวทัศน์สวยด้วยฟองพื้น และสวนสอนบอนชมเล่นลมเย็นเย็นตากอากาศ หาดดอกเกดอยู่ฝั่งซ้ายสายริมน้ำอารามตา หรือว่าท่านอยากคู่ประวัติเก่าไดโนเสาร์เข้าไปดูอยู่ในวัดสักกะวันนั่นเด้อเจ้า และติดกับผู้คุ้มเขาไดโนเสาร์โตบักใหญ่ ทางกรมศิลป์ปั้นหุ่นไว้ ให้คนได้ไปเที่ยวดู หรืออยากพูดเด้อเรื่องเตือนประวัติเก่าไดโนเสาร์ เขาจัดเป็น พิพิธภัณฑ์ไปเบิ่งกันให้มันหู และอยู่อำเภอสาสขัน ทั้งผู้สิงห์ก็มีไว้พระประธานองค์ใหญ่ ใหญ่ และเชิญท่านไปกราบไหว้บูชาได้ดอกดังใจ หรือสิไปเที่ยวกันทางคำม่วงแดนแพ้ใหม่ ไปเบิ่งสาวผู้ไทยโอ้ย มัดมีสวยด้วยไม่มอน และตกวันเดือนสามคอยลมไว้วอย ใกล้เดือนสี่ เสียงดนตรีโปงลาง กะสิดังสนั่นขึ้นคนเศร้าได้ลังมา งานผ้าไหมแพรว่าจัดประจำทำกันขึ้นหลายวันคืนสนุกเที่ยว จัดปีหนึ่งมีหนเดียว มีหมอลำพร้อมนักร้องโป่งลางกอง ได้แข่งกัน และสาวธิดาแพรว่าแม่นสุดเด้อพ่อนั้น ทั้งสวยกัน ประชันชม งามพ่อปานดาราหยาดนภา แต่ทุ่งฟ้า ละมาทางกรมลาใส สมัยขอมเข้ามาสร้างเมืองสูงยางถึงฟ้าแดด ภาพยาคู่ก็อยู่หันโนนสาวเอ สู่บ่ได้ ละใบเสมาแถวบ้านก้อมของชาลีกวนอักษร ผู้สนใจ ควรไปดู ไปเบิ่งกันให้มันหู และเขาพะนอนผู้ก่อ คนไปออกันแน่นเดือนหกมาฟ้าเปิดปอง จัดฉลองงานคือคืน ไปส่งหน้า เหตุประจำ เชิญท่านไปเที่ยวกันเมืองน้ำกำกาฬสินธุ์ ยินดีคอยรอรับผู้สุขคนทางไกลไกล ทางไปมากะหลายเส้นหนทางแปนพ่อปานแวน ฝากไปหอดพวกแฟนแฟน ผู้ฟังลำอยู่บ้านขอเชิญท่านไปเที่ยวดู ละคันสิโอยเกียงเกียง ละคันสิโอยแกงแกงของดีแห่งกาฬสินธุ์ สาธยายบ่ทันครบขอบว่าเวลาหน่อย ละคอยต่อฟังตอนหน้า วีรพงษ์สุภา เที่ยว เหลียวคือมือเอินสั่งเจ้าโอ้ ขอเศร้าไว้ ให้อยู่ดีเด้อแฟนเด้อ โอ้ สู่พี่เจ้าผู้นี้ บอกคืน บ้าน